อุ้ย
อุ้ยอุ้ยมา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 มันมามันมา
เจอตูดเคสวิ่งยั่วๆใส่ อ้า
อืมไล่ไม่สุดอ่ะมันหลงตรงบ้านเล็กแล้วไป
เขาห่วง
เขาจะโซนเครื่องหรือเปล่า
เขาห่วงบ้านใหญ่เขาจะโซนบ้านใหญ่
กำลังกลับไป
โอ้
ซ่อมบ้านใหญ่
พิมพ์ลากไปบ้านเล็กลากมาไกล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 
ใครพับไม้เห็นนะเห็นนะ
ยังไม่ได้พับซะหน่อย อุ้ยยังไม่ได้พับจริง
ไม่ใช่
เนี่ย
มีมีคนไม่โดน killer ไล่แต่พับไม้
โอ้ยไอ้เหี้ยตรงนี้มันไม่มีรูโดนตีฟรีเลยฆาตกรตีวืดตั้งสองรอบเอาละพิมพ์โดนพิมพ์โดน เขาบอกนางเคสแกทำให้ฉันดูโง่ <laughs> เพราะฉันตีเธอไม่โดนตูดอันนี้ก็ไม่โดน
อืม
เร็ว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 จุกนานมาก <laughs>
เอ้ย
เขาไปแล้วเขาไปแล้วเขากลับไปแล้ว
แล้วเขามาเอาบ้านใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
พิมพ์ทำเขาเสียหน้าไปสี่รอบคุณแคป
มาตรงเครื่องผมระเบิด